ส่านสาธารนบริษัททั้งหลายตอนนี้เป็นตอนที่สองก็มาพูดถึงลักษณะห่งการหนีบาปกันต่อไปแต่ขอยย้ำไว้ก่อนว่าการที่หนีอบายภูมิทั้งสี่คือการไม่เกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสติฉันต่อไปนั้น ต้องกำจัดสัโยชน์อารมณ์ชั่วสามรายการให้พ้นจากใจอารมณ์ชั่วทั้งสามรายการขอย้ำไม่ตอนนี้ก่อนตอนต้นจะได้ไม่เผ่อข้อที่หนึ่งที่มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่ตายตัดทิ้งไปให้มีความรู้สึกว่ามันจะต้องตายแน่และไม่ประมาทแต่ชีวิตคิดทำความดีต่อไปก้อที่สองวิจิกิจฉา ความสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าพ,พระธรรมในพระอริยสงฆ์ตอนนี้ตัดทิ้งไปยอมรับรับถือพระพุทธเจ้าพ,พระธรรมพระอ,อ,อริยสงฆ์ข้อที่สามศิลปตาปรามาตมีการปฏิบัติในสินไม่แน่นอนไม่จริงจังอันนี้ต้องทิ้งไปหันมากลับปฏิบัติในสินให้แน่นอนให้จริงจังเ้าววาดเพียงแค่สินสิทธิขอโทษ ระบาดเพียงแค่สินห้าหรือว่ากำหนดสิบใช้ได้แล้วสำหรับปิสุดทีม่มเนใก็เป็นสิ่งของท่านถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้ทุกคนขอบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนมีความมั่นใจได้ว่าจะตายเมื่อไรก็ตามทีเราไม่ลงอบายูมงกันแน่ที่หันมาพูดอย่างนี้ก็ย้ำไม่แต่ตอนต้นเพราะว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนจะงง เพราะในตอนต่อไปนี้พูดเรื่องยาวจะไม่ได้ว่าชาตินี้ทั้งชาติแล้วแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะไม่ประมาทเรื่องความตายของชีวิตถ้าคนที่เกิดที่หลังเราเด็กเล็กตายก่อนเราไปเยอะแยะเราต้องตายแน่พยายามรวดรับรวบรัดความดีเข้าไว้บาปเก่าๆที่ทำไปแล้วช่างมันมันไป<า>ไหนก็ทันมันตามเราไม่ทัน ด้วยอาศัยคนเคารพพระพุทธเจา้าเคารพพระธรรมเคารพพระอริยสงฆ์และปฏิบัติชินให้บริสุทธิ์อย่าลืมว่าคราววัดชินห้าอาจจยาบไปนิดหนึ่งแต่ก็พ้นอบายภูมิแล้วถ้าทางที่ดีได้กรรบุสศิษย์จะดีมากเรื่องนี้รายละเอียดเป็นยังไงฟังต่อไปข้างนา้าสำหรับตอนนี้ก็มาขอต่อตอนต้นที่ผ่านมาคือตอนที่หนึ่ง หลันั้นเมื่อเรานึกถึงความตายแล้วเราก็เข้ามาไม่สงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าในความดีของพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าและความดีของพระอริยสตร์ตอนนี้ก็มาว่าถึงความดีของพระพุทธเจ้าก่อนพระพุทธเจ้ามีความดีเหลือหลายอาตมาเองก็ไม่สามารถจะพัฒนาความดีของพระพุทธเจ้าครบท้วนได้ แต่คืนพัรน,นาไปมากบรรดาเจ้นพุทธบริษัทก็จะเบือ่ออาการตอนต้นน้อยๆก่อแล้วกันเพียงแค่เรายอมรับนักถือความจริงของท่านที่พระพุทธเจ้าทรงุบัดเึ้นมาแล้วในโลกโพระองค์ไม่ได้หวังประโยชน์ความสุขส่วนตัวเลย <c oughs> คือว่าไม่หวังเฉพาะความสุขส่วนตัว ต้องการแจกจ่ายความสุขให้แก่บุคคลทั้งโลกตามที่องค์จะพึงทำได้ <c oughs> ท่านนี้ก็ต้องอาศัยความเชื่อความเริ่มใสในพระองค์ถ้าขาดความเชื่อขาดความเริ่อมใสพระพุทธเจ้าก,ก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันถ้าคนที่ไม่เชื่อกันแล้วนี่พูดเท่าไรก็ไม่ยอมรับฟังฟังแล้วก็ไม่ยอมเชื่อแล้วก็ไม่ยอมปฏิบัติตาม อย่างนี้ก็ไม่มีทางจะช่วยได้ที่พระพุทธเจ้าสรงตัดว่าอาคาตาโรตถ,ถาคาตาตถาคตเป็นเพียงผู้บอกเท่านั้นบอกแล้วจะทําทตามหรือไม่ทําตามเป็นหน้าที่ของท่านถ้าทุกคนทําตามได้คนบุคคนบุคนบ,คนบุนั้นก็พ้นจากอบายภูมิได้นี่แค่เบื้องต้นตนะ ถ้าว่าสามารถปฏิบัติตามได้พ้นได้แน่นี่เราจะปฏิบัติตามท่านเอาอย่งไงในตอนนี้รังยังไม่พูดถึงสิงก่อนเอาแค่ความดีของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ามีกฎเกณการสอนยุ่ว่าหนึ่งสัพปะปัสสากะระนังให้บรรดาพระสงฆ์และพระองค์เองก็เช่นเดียวกันพยายามสอนให้ทุกคนละจากความชั่วทุกประเภท คือไม่ทําความชั่วทุกประเภทไม่ทําไม่พูดแล้วก็ไม่คิดซะด้วยกุจริสูรสมุทาแนะนําให้ทําความดีทุกรายการให้จิตตะริโยทปันนังแนะนำสั่งสอนให้มีจิตใจผ่องใสคือไม่มีอารมณ์โมหมองมองีอารมณ์สดชื่นอยู่เสมอเอตังพุทธานาสาสนัง ท่านยืนยันว่าพระพุทธเจ้าทุกองตัสอย่างนี้เหมือนกันหมดมาตอนนี้ทุกท่านจะสงสัยไหมก็ไม่ขอพูดทันเลยสงสัยหรือไม่สงสัยก็ช่างเอาคนเข้านับถือพระพุทธเจ้าแบบย่อๆเอาประเภทย่อๆที่ทำแบบง่ายที่สุดและตายจากความเป็นคน ก็ยังไม่มาเกิดเป็นคนแล้วก็ไม่ลงนรกไปเกิดเป็นเทวด,ดาเอากันอย่างย่อๆง่ายๆนะยังไม่ต้องปฏิบัติตามมากเอาแค่นึกถึงแค่นึกถึงพระพุทธเจ้าเท่านั้นแล้วเขาผู้นั้นก็ตายจากความเป็นคนและไม่ยอมลงนรกด้วย เขาไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวปดิงสเทวโลกหลังจากนั้นเมื่อเป็นเทวดาแล้วได้พบพระพุทธเจ้าอีกครั้งหนึ่งฟังเทศอีกครั้งเดียวย่อๆสั้นๆท่านผู้นั้นก็เป็นพระโสดาบันอ่เวนว่าปฏิบัติยังไม่ไม่ถึงขั้นเข้าครึ่งๆหลักสูตรเลยเข้ามานิดเดียวเท่านั้น และใช้เวลาน้อยหรือเกินใช้เวลาแค่นึกบรเดียวเดียวนึกถึงพระพุทธเจ้าตายจากความเป็นคนแล้วก็เป็นเทวดาเมื่อเป็นเทวดานั้ฟังเทศเจากพระพุทธเจ้าจบเดียวเป็นมาโสดาบันที่มีนักเทศหรือคนบางคนพูดว่าการบำเพ็ญบารมีต้องอาศัยชาติมนุษย์เป็นเทวดาหรือพรมบำเพ็ญบารมีต่อไม่ได้อันนั้นไม่จริง เทวดาหรือพรง์ที่เป็นพระอนาคามีไม่มีใครกลับมาอีกบำเพ็ญตนให้เป็นพระหลานปานิพาน์ไปเลยอย่างท่านที่พูดนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นมนุษย์ถ้ามีความดีนิดเดียวเวลาน้อยๆเมื่อเป็นเทวดาแล้วฟังเทศอีกคขั้งเดียวเป็นประสดาบันนี้เขาต่อกันได้แบบนี้เรื่องนี้มีมาในพระพุทธไตรปิฎก จะขอเล่าเรื่องโศกันฟังจะได้เบื่อน้อยผู้กระต่อธรรมะเนี่ยมันเบื่อนาน <c oughs> ยิ่งฟังยิ่งเบื่อยิงงย่งฟังยิ่งเบื่อธรรมะมันไม่เคยซึ้งใจฟังไม่เพลินสำหรับท่านที่นึกถึงพระพุทธเจา้ายิดเดียวยอมรับนักถือชั่วขณะจิตเดียวคือไม่นานนักถ้าใช้เวลาก็ไม่ถึงชั่วโมงตาย แค่เป็นเทวดาท่านพูนี้มีนมาในพระธรรมบททั้งท้ายที่ว่ามัแต่กุณลีเทพบุตรท่านผู้นี้เป็นลูกของพรามพรามที่ไม่เคารพในพระพุทธเจา้าและก็เป็นพรามขั้นพิเศษเสียด้วยที่เรียกว่าขั้นพิเศษก็เพราะว่าแกไม่เคยให้อะไรใครเลยในชีวิต ชื่อว่าทินากะพูมกับพรามพ่อของเขานะ่อาทินากะนี่แปลไม่เคยให้อุปกัในการก่อนในชีวิตในการก่อนก่อนที่จะพบพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาไม่เคยให้อะไรใครเลยอย่างพวกก่อนพบพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้แต่ต้องว่าก่อนที่ไม่ก่อนที่พบลูกชายที่เป็นเทวดาต่ความจริงการพบพระพุทธเจ้านะครับพบกันมานาน ไม่เคยแม้แต่ยกมือไหว้ไม่เคยมีความเคารพนิดสังนิดหน่อยตัวเองก็มีความรู้สึกว่าการเป็นเศรษฐีของตัวพระพุทธเจ้าจไม่ไหาทรัพย์สมบัติมาให้พรออรหันไม่ได้หาทรัพย์สมบัติมาให้คนอื่นไม่ได้ให้ทรัพย์สมบัติพ่อแม่ปู่ย่าตายายหาไว้ให้ในเมื่อคนอื่นไม่เกี่ยวข้องกับฐานะ ก็เลยไม่ยื่นโยนฐานะส่งเคราะห์ใครแต่ใคยทั้งหมดก็มีกินมีใช้แต่เฉพาะในครอบครัวเท่านั้นพรามคนนี้จะมีช้าย,ยาวอาทินกบะกบุพกะพรามแปลว่าพรามผู้ไม่เคยให้อะไรใครมาในการก่อนเลยมาให้ตอนหลังที่พบลูกชายตายได้เป็นเทวดาเนี่ก็ให้กันนี่ท่านที่เคยได้ฟังใครก็พูดมา ว่าตายแล้วไม่มีการเกิดพระพุทธเจ้าเรื่องนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสเพราะพุทธเจ้าทรงยืนยันแล้วอาตมาเองก็ยืนยันด้วยว่าตายแล้วมีการเกิดแน่ถ้าทำดีแม้แต่น้อยแต่ก่อนจะตายนึกถึงความดีเกิดเป็นเทวดาได้ก็ขอยืนยันด้วยเหมือนกันถามว่าอะไรเรื่องขึ้นบิด ก็ตอบว่าลูกศิษย์ลูกหาเป็นแสนเขาสามารถทํากันได้แล้วระลึกช่าก็ได้อาตีตังสัญญาเหตุการณ์อดีตสามารถทําได้อันาคตต่างสัญญาเหตุการณ์ข้างหน้าในอนาคตสามารถทำได้อุเพณิวาสานุตยานระลึกชางได้เขาทํากันได้ยานนอกจากนี้เขาก็ทํากันได้หมดทํากันได้เป็นแสนแสนคนทศสากร้ายยันยันคําสอนของ์สนเดระสัมมาทัพุทธเจ้า ปเดี๋ยวมันจะเลอะไปพอพูดต่อไปว่าพราหมณ์ผู้นี้ก็มีลูกชายอยู่หนึ่งคนลูกชายคนนี้ตามบาลีก็ไม่ปรากฏชื่อชัด <c oughs> ไม่ได้บอกชื่อไว้ว่าชื่ออะไรตัวแกเองจริงๆก็บาลีก็ไม่บอกชื่อบอกแต่เพียงนิสัยว่าไม่ชอบให้อะไรใครเท่านั้น <c oughs> ต่อมาลูกชายป่วย เป็นหน่มแล้วลูกชายป่วยเวลานั้นพระพุทธเจ้าก็ขเด็จไปเมืองนั้นเดินผ่านมาผ่านไปจนชาบินาบัติพระเดินผ่านมาผ่านไปจะไปไหนก็เชิญไปฉันไม่นับถือนายเาล่นกันวงความร้อลูกชายป่วยไอความรู้สึกของแกว่าไอลูกป่วยนี่ถ้าไปหาหมอมันก็เสียสตัง ้าจะไปซื้อยามันก็เสียเงินเืนเงินกับสตางค์มันก็เหมือนกันถ้าเป็นเวลานี้นะถ้าไปโรงพยาบาลดีๆเนะี่ยที่มีชื่อมีเสียงเข้าไปเพียงวันแรกเป็นหมืน่นลูกชายเพ็จะตายช็อกในวันแรกแกไม่ยอมเสียเงินเสียทองแม่ถึงเวลานั้นมีแพทย์แผนโบราณเยอะ เสียเงินไม่มากแกก็ยังไม่ยอมเสียเมื่อลูกชายป่วยหนักเข้าแกก็ไปถามหมอว่าอาการของลูกแบบนี้เป็นโรคผอมเหลืองกินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับอาการอึตาถูวเสมอ <c oughs> ฟัดหน้าเวียงหลังเป็นปกติอยากจะทราบว่าอาการอย่างนี้จะักจ,จะใช้ยาอะไรหนอรักษาที่จะหาย นี่ความขี้เหนียวของแกรักทรัพย์สินมากกว่ารักโลกตามธรรมดาหมอเขาต้องปิดบังความรู้ของเขาเป็นของธรรมดาเพราะเขามีอาชีพหมอถ้าเราไปเป็นหมอแข่งเขาหมอก็หากินไม่ได้เขาบอกตำรายากลางบ้านให้ธราไม่ยากลางบ้านให้ไม่ใช่ยาในหลักสูตรที่คนนิยมใช้กันเองตามชาวบ้าน สมัยนี้เขาใช้ยาหมอตีความจริงหมอตีจะโทษว่าไม่ดีก็ไม่ได้มีแพทย์ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งซึ่งเป็นลูกศิษย์ก็แตมาท่านยังไปซื้อยาหมอตีให้หมอตีจัดยาให้ท่านก็กิกนตามนั้นถามว่าหมอเป็นผู้ใหญ่ขนาดนี้ทำไมกินยาหมอตีเพราะว่เข้าไปหมอตีไม่รู้ว่าคนนี้เป็นแพทย์ที่มีความสำคัญมาก ท่านเป็นอาการบอ,บอท่านเป็นอาการอย่างนี้มียาอะไรขายบ้างหมอตีก็จัดยามาให้ท่านดูแล้ไอ้ยานั้นมันตรงอาการของท่านตรงกับโรคถ้าก็มาบริโภคลงมาก็หายไม่ใช่ว่าหมอตีไม่สําคัญก็ไม่ได้นะหมอตีสิหมอตีคือโตก็บหมอตีบางทีก็ให้ยาไม่ตรงกับโรคเหมือนกัน อันนี้ว่าไปว่ามาไม่ได้ดินทาหมอเนะี่ยพูดตามความเป็นจริงก็เป็นว่าเวลานั้นหมอก็บอกยากลางบ้านเป็นยาสมุนไพรแก่ก็มาเก็บยาเองให้ลูกกินไอยาเนี่ยก็ถูกลูกจริงๆคือยานี่ถูกลูกลูกกินแล้วก็ถูกยาแต่ไม่ตรงกับโรค ไม่สามารถรักษาโรคได้แต่คนกินถูกยาคือกินเข้าไปปากว่าก็ชนยาแล้วยาถูกลูกแต่ยาไม่ถูกโรคยาไม่สามารถกำจัดโรคได้ก็ป่วยหนักลงไปทุกทีตาพรามก็มานั่งคิดว่าเวลานี้ลูกของเราป่วยอยู่ในห้องห้องมีเครื่องประดับประดามากมีเครื่องมีราคาแพงมากถอาการไข้มันหนักมากขึ้นมาเมื่อไหร่ หนักไปกว่าน,นี้ญาติทั้งใหญ่หลายลูกเข้าก็จะมีความโงใหญ่เดี๋ยวคนนั้นก็จะมาเยี่ยมเดี๋ยวคนนี้ก็จะมาเยี่ยมการยะาห้ามญาติเยี่ยมนี่ยก็เป็นการไม่ดีเมื่อเข้ามาเยี่ยมในห้องเห็นของมีค่ามากๆก็ยัดอนน่นขอนี่เราก็จะเสียของเปล่าญาตก็นั่นเลยชวนเมีย ช่วยป็นอุ้มลูกชายลูกชายเดินไม่ไหวแล้วป่วยหนักมากเอามานอนไว้ที่เราเบียงเหือนซึ่งไม่มีเครื่องประดับแล้วก็เอายาประเภทนั้นให้กินลูกก็หนักลกงมาทุกทีใยที่สุดชีวิตใกล้จะหมดเรียกว่าใกล้จะเลิกกลมไม่เลิกหายใจจะตายกันแล้ว ลูกชายไม่ถูกทุกแต่ทรมานมากจากโรคก,ก็มานึกในใจว่าพ่อก็ดีแม่ก็ดีทรัพย์มากมายที่อยู่ในฐานะมาหาเศรษฐีก็ดีของเรานี้ไม่เกิดประโยชน์กับเราเลยพ่อกับแม่ไม่มีความรักเราจริงเราป่วยพ่อจะหาหมอมาษาพ,พ่อกับตัวเสียเงิน จะซื้อ,อยาที่ก็ปรุงดีแล้วพ่อก็กลัวเสียเงนินเอาอยาที่ไปเก็บเองจากป่ามาให้เรากินก็ไม่ถูกกับโรคอาการร่อแร่ทุกเวทนาหนักอย่างนี้กร็รวมความว่าพ่อก็ไม่ใช่ที่พึ่งแม่ก็ไม่ใช่ที่พึ่งทรัพย์สินทั้งหลายก็ไม่ใช่ที่พึ่งเราไม่มีที่พึ่งไม่รู้จะหน,หน้าไปหาใคร คิดมาคิดไปก็ฟังข่าวตามข่าวเล่าเลยก็เลยว่าพระสมณะโคดมบรมครูอี่สอนคนทั่วๆไปท่านมีฤทธิ์และท่านก็ใจดีมีความเมตตาไม่เรื่องบุคคลจึงตั้งใจของตนว่าขอพระสมณะโคดมบรมครู่าเปิด้าพระเจ้าด้วยเถิดคอยช่วยหายโรคเป็นปกติ ความจริงเขาไม่เรื่มใส่พระเจ้าในเรื่องอื่นเลยในการก่อน,นแมแจะยกมือไหวก็ไม่มีสอนพ่อสอนมาให้เขาไหว้เธอก็นั่งนึกนอนนึกมันนอนนั่งไม่ได้ขอโทษนั่งไม่ได้แล้วได้ตปนอนนอนให้ใจแรงก็ไม่ได้เพราะไม่มีแรงจะให้ใจให้ใจเบาๆขยับกายก็เกือบจะไม่ไหวได้แต่กรอกหน้าไปกรอกหน้ามาพลิกซ้ายพลิกขวาก็แสนลําบาก นึกถึงองค์สมเด็จพระพูทมีพระภาคคือพระพุทธเจ้าว่าขอมาปรดให้หายโรคทุกที่เถอะมันเจ็บเรื่อยเกินมันปวดเรื่อยเกินเวลานี้แรงก็ไม่มีแล้วปรากฏว่าตอนเช้ามืดองค์สมเด็จพระบาททิพแก้วทรงใช้อำน,นาจพระพุทธญาณเห็นทุกขเวทนาของลูกชายของมหาเศรษฐีก็อธินากรรมพระพกับราม <c oughs> ตอนนี้ก็ยังไม่รู้จักชื่อก็ไเมืนกันว่าชื่ออะไรบาลีไม่ได้บอกว่าเธอมีทุกข์ทรมานมากต้องการให้ตถาคตไปช่วยในต,ตอนเช้าองค์สมเด็จพระพุทมีพระพาเจ้ากัระอานลนลพสะเด็จเดินไปบินาบาทผ่านบ้านนั้นพอดีองค์สมเด็จพปัิิาสีนีน่เปล่งขับพนังสีพุ่งไป ให้เห็นคนเดียวคือเฉพาะลูกชายท่านเศรษฐีก็ทินตกะบุปกากรามเวลาแมงกรหันหน้าข้างฝาแสงสวางพุ่งเข้าตาเขาด้วยกำลังฤทธิ์ของพระพุทธเจ้า <c oughs> เขาก็แปลกใจว่าแสงอะไรเข้าตาเราพลิกายกลับมาเห็นพระพุทธเจ้าพระอนุกำลังเดินมิถิบัติมือยกไหวไม่ไหวแล้ว แต่ใจใจยอมรอมยอมรับแับถือองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วตั้งใจมาขอพระองค์เโปรดช่วยขราพเจ้าหายจากโรคเถิดพระเจ้าคา่ะแต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทรงเหลียวไปท่านเดินท,นทน่านเรื่อยๆไปพระนนท์ก็เดินตามเขาก็นึกถึงพระพุทธเจ้าไปก็เป็นการพอดีใกล้เวลานั้นนึกถึงพระพุทธเจ้าเห็นพระเจ้าไม่นาน เขาก็ต้องสิ้นลมปราณคือตายจากความเป็นคนการตายนี่มันดาแตงพุโธบริษัทมันตายเฉพาะร่างกายเท่านั้นจิตใจหรือว่าที่นนักปฏิบัติเขาเรียกอาทิตยสมานกายคือกายที่ไม่สามารถเห็นนตาเนื้อมันก็ออกจากร่างเนื้อนี้ไปไอ้ร่างเนื้อนี่ก็หมดลมหายใจ <c oughs> หมดลมปราณทั้งหมด ธาตุไฟดับธาตุลมหมดหรือจธาตุน้ำก็ธาตุดินอยู่ที่กันสองนายนั่นนายเข้าธาตุดินก็ทนธาตุน้ำไม่ไหวน้ำละ,ละลายดินเน่าขึ้นมาเหม็นคลุ้งแต่เนื้อแท้จริงๆที่สมาในกายคือกายของเขาจริงๆไปเกิดเป็นเทวด,ดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเิวโลก มีนามว่ามาตัตตกุณลีเทพบุตรคํมามัตตกุณลีเทพบุตรนี่ท่านแปลว่าเป็นเทพบุตรที่มีต่างหูเครื้ยงคือต่างหูไม่มีเครื่องประดับเเพชรตามธรรมดาเทวดาเนาี่ยเขามีเครื่องประดับเป็นเพชรแหวพราวเป็นยับคนนี้ทําบุญนิดเดียวขอโทษคำว่าทําบุญก็ทุก จะเรียกว่าทำทำใ้ใจต้องนึกถึงบุญนิดเดียวคือนึกถึงพระพุทธเจา้าตายแล้วไปเทวดาบานสวรรค์เช่นเดียวกัสักเทวโลกหลังจากนั้นเขาก็มานั่งพิจารณาว่าวิมายของเราเป็นวิมานทองคําทองคําทั้งหลังร่างกายเรามีเครื่องทิพย์ประดับร่างกายก็เป็นทิพย์เขาก็ถอยหลังคิดว่าก่อนที่มาเกิดเป็นเทวดาเนี่ยเราอยู่ที่ไหน ความเป็นทิพย์ของกายความเป็นทิพย์ของใจบรรดาท่ทนพุทธบริษัทเขาก็รู้ตัวทันทีว่าเราเป็นลูกชายของพราหมณ์มีนามอธินากรพระกักพราหรามเป็นพราหมณ์ที่เป็นพานคือคำา่าพานแปลว่างโง่ไม่รู้จักทำความดีแม้แต่การให้ทานพร,าานาระพุทธเจ้ากับบรรดาภาษาวกหลายท่านมากท่านเดินผ่านบ้านเสมอเสมอ แม้จะยกมือไหวก็ไม่มีแต่สำหรับเรานี้มาเป็นเทวดาได้เพราะอาศัยความดีที่นึกถึงพระพุทธเจ้าไปใช้เวลานิดเดียวยอมถวายความเคารพท่านมาเมื่อเกิดเป็นเทวดาอยู่นสวรรค์เช่นดาวเดืองมีวิมานก็วิมานทองคำจะเปรียบเทียบกับวิมมะบ้านเก่าๆสู้ก็ไม่ได้เลยบ้านสู้ไม่ได้ร่างกายก็ไม่ร่างกายเป็นทิพ ดรรูร่างกายเก่าร่างกายเก่าเวลานี้พ่อกํลาลังนําไปฝังไรรดประชาเมื่อฝังแล้วพ่อก็ยืนร้องไห้ยอยู่ใกล้หลุมบนบานสางกล่าวคอยลูกชายลงม,มาเกิดเมื่อเกิดเป็นลูกใหม่เออคิดในใจว่าพ่อก็เราจอมโง่แสงโง่จอมผ่านแสนผ่านเราจะต้องไปดัดสันดานพ่อให้รู้จักสร้างความดี วันรุ่งขึ้นพระพรามซึ่งเป็นพ่อของเธอนี้ก็ยืนร้องไห้ใกล้หลุมฝังศพแล้วก็บนบน,บนบานแสงกล่าวไหวหน้าไหวหลังตามแบบฉบับของพรามขอพระพรผู้เป็นเจ้าช่วยลูกชายมาเกิดเป็นลูกชายใหม่เธอก็แปลงกายของเธอคล้ายคนเดิมแต่สวยกว่าก็ยืนในประชาใกล้ใกล้กับพ่อเก่าของเธอเธอก็ยืนร้องไห้บงัง รามเห็นชายคนนี้เข้าเข้าใจว่าเป็นลูกชายเพราะคล้ายคืนกันมากจะไม่ถือว่าไม่เป็นลูกชายก็เหมือนลูกชายยันเดินเข้าไปใกล้แล้วก็แปลกใจว่าทําไมหนอต้อร้องไห้ถึงลูกชายของเราที่ตายไปแล้วต้องการให้กลับมาเกิดชายหนุ่มคนนี้ยังหนุ่มอยู่ยังไม่น่าจะมีเมียเหมือนเราไม่น่าจะมีลูกเธอมายืนร้องไห้เพราะอะไร จึงเดินเข้าไปใกล้ถามว่าโพบริษะดูก่อนท่านผู้จเจริญแล้วแม่หลุดผู้จเจริญเธอร้องไห้เพราะอะไรมม่ใดกุนลีที่ผมก็ถามพ่อว่าลุงร้องไห้เพราะอะไรเธอก็ไล่้ฟังมันร้องไห้ลูกชายตายลูกชายหน้าตาหน้าหน้าตาคล้ายเธอรูปร่าสูส้ทรงเหมือนกันแต่เธอสวยกว่า <c oughs> ตายไปแล้วอยากให้กลับมาเกิดใหม่มันบอกแล้วก็ถามว่าเธอเร้องไห้เพราะอะไรนายหลวงก็บอกว่าผมมีรถทองคําอยู่คันหนึ่งมันสวยมากคขรับแต่ไม่มีล้อที่เราไห้อยากได้ล้อตามก็คิดว่าชายคนนี้เหมือนลูกชายของเราเราต้องการเอาไว้เป็นลูกเป็นที่ระลึกอย่างน้อยที่สุดก็แทนมีความรู้สิกรักแทนลูกได้ ก็ถามว่าเธอต้องการล่อเงินหรือล่ลอทองเป็นล่อแก้วมณนีฉันจะหาให้แต่ว่าต้องเป็นลูกฉันนะเมื่อในกุณาลีที่บมก็คิดว่าพ่อของเราเมื่อเราป่วยขี้เหนียวไม่จะค่ายายก็ไม่ยอมซื้อค่าหมอไม่ยอมจ้างเวลานี้จะให้เงินให้ทองให้แก้วมณีเป็นลออรถสคาแพงกว่าั้งมากที่ก่อนไม่คิดจึงคิดจะดับสนดาน เพราะว่าผมไม่ต้องการประเภทนั้นครับเพราะรถรขโมมสวยมากต้องการดวงใจงกระโดดทิศมาเป็นล,อลออ้อรถยานข้างตาพรามโ,โหมมไม่ว่าไอ้บาสไม่จะมีมาได้ยังไงดวงจันทร์กระโดงทิศใครต้องการมันไม่ได้หรอกมันโยสูงเกินไปเมื่อไดคุณนลีก็ถามว่าแล้วท่านต้องการลูกชายของท่านเวลานี้จะทราบไหมลูกการเจ้าชายอยู่ที่ไหน รามบอกว่าไม่รู้เธอก็เปรียบเทียบว่าการที่ผมต้องการสิ่งที่ผมเห็นกับที่ลงต้องการสิ่งที่ลวงไม่เห็นอย่างไหนจะบ้ามากกว่ากันพรามยอมแพ้รกระมความในที่สุดมัตตคุณลีเพื่อนบก็บอกให้พรามทราบว่าเธอเนี่ยก็คือมัตตคุณลีลูกชายเวลานี้ไปเกิดเป็นเทวดาก็อาศัยมีความเลื่อมสใสนพระสมมาถังพทธเจ้า ก็แนะนําให้พ่อไปพบพระพุทธเจ้าเวลามเหลอหือน้อยแล้วสองนาทีต้องรีบรัดแล้วก็กลับไปใหม่เขาตนลามออกจากที่นั่นแล้วก็ไปบ้านบอกให้เมียจัดอา,าหารเป็นพิเศษวันนี้จารัตนาองคสมเด็จพระรมโ,โรตกรกเชษก็สาวกมาจันที่บ้านแล้วไปเฝ้าพระพุทธเจ้าถามว่าพระสมณะโคดม อยากจะทราบว่าคนนั้นไม่เคยให้ทานไม่เคยตวายทานไม่เคยฟางเทศไม่เคยยกมือไหว้ท่านนึกถึงท่านอย่างเดียวเกิดเป็นเทวดามีไหมพทธเจ้าบอกเยอะแยะไปไม่ใช่นับเื่นนับแสนนับเป็นกกดแล้วก็ถามว่าเมื่อเช้านี้ท่านไปพบแล้วใช่ไหมหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงเรียกมัแตกุณลีเทพบุตรให้มาเพราะมีมาน เมื่อมัติคุณมลีนดาลีมาแล้วก็ลงจากวิมานมาไหว้พระเจา้พจาพระเจ้าก็ทรงเทศโปรดพอเทศจบเธอก็เป็นประสงด,ดาบัณฑนบรรดาทุนพุทธบริษัททุกท่านเวลาจะไม่พอเลยครึ่งนาทีต้องเรียบรัดรวบเร,ร,ร,รียบรีบรวบรดมใงเพียงเท่าน,นี้ก็เป็นว่าการนึกถึงพระพุทธเจา้จาคุยความพระพุทธเจ้านั้นอย่างน้อยที่สดุดบรรดาท่านพุทธบริษัทแม้แต่เล็กน้อยอย่างมาติคุณดาลีเพื่อบุตร เมื่อตายจากความเป็นมนุษย์กับค้นจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาได้หลังจากนั้นเป็นระโสดาบันตัดบาปอาวุศลทั้งหมดอันนี้บรรดาสาวกโอรธสมเร็จพระบรมสุคติญาโยมบรรดาพุทธบริษัททั้งหลายสัญญานบอกเวลาหมดแล้วขอลาก่อรขอความสุขสวัสดิพิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล ยงมีแดบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี